สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเกมน่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับ คือผมหยิบเอาเกมนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมค่อนข้างชอบ gameplay เกมนี้นะฮะ แล้วก็ชอบ mechanic ของเกมมากๆ คือมันไม่ซ้ำกับเกมในปัจจุบันที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็แจกฟรีใน Plus ด้วย เกมนี้มีชื่อว่า A Plague Tale นะครับ เป็นแนว Third Person Action Adventure นะครับ มุมมองบุคคลที่ สาม โดยที่ตัวเราจะรับบทเป็นสาวน้อยอามิเซีย ที่จะต้องรับหน้าที่นะฮะดูแลน้องชายวัยห้าขวบของเรานะครับไปตลอดการผจญภัย เกมนี้ผมมองว่าเป็นแนว Survival Horror นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวมากขนาดนั้นนะ คือมันชวนแหวะมากกว่าฮะ คือเกมนี้มันไม่ได้มีผีมีอะไรน่ากลัวครับ คือมันจะออกแนวเป็นความแบบความมืดดำความชั่วร้าย ปกคลุมไปตลอดทั้งเกมอะไรเงี้ย ดนตรีกับ sound effect ก็ชวนบิวอารมณ์อะไรเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะครับ คือเกมนี้ตอนนี้มันจะมี สอง ภาคนะครับ ภาคแรกจะมีชื่อว่า A Plague Tale Innocence นะฮะ ส่วนภาคที่ สอง นี้จะชื่อว่า A Plague Tale Requiem ผมก็รีบเล่นให้จบ สอง ภาคเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆให้ฟังกัน setting ของเกมนี้นะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะ ในช่วงเวลาสงครามร้อยปีครับ ระหว่างฝรั่งเศสกับอังกฤษ ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะครับ น่าจะเป็นช่วงประมาณปี พันสามร้อย กว่าๆมั้ง เกมเนี้ยก็ได้เอาเหตุการณ์จริงเนี่ยมาขยายเพิ่มนะครับ ทั้งในเรื่องของสงครามนะครับ แล้วก็เรื่องโรคระบาด ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นกาฬโรคตามชื่อเกมเลยครับ คือ plague นี่มันแปลว่าโรคระบาด โดยที่โรคระบาดหรือกาฬโรคนี้นะครับจะเป็น key หลักของเกมนี้เลยครับ เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากโรคระบาดครับ ซึ่งมาในรูปแบบของหนู ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสิบแปด ล้านตัวนะครับ คือใครที่ไม่ชอบหนูเนี่ยผมว่าเล่นไม่ไหวแน่ๆนะฮะ หนูเยอะมากเกมนี้นะครับ แต่ถ้าคุณชอบศพนะครับ บอกเลยว่าคุณจะฟินนะครับเกมนี้ เพราะว่าในเกมนี้จะมีศพอยู่ประมาณ ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสิบแปด ล้านตัวนะครับ คืออย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่าเกมนี้มันชวนแหวะนะครับ คือเล่นไปก็จะอ้วกไปนะฮะ ทั้งแมลงวันทั้งหนูทั้งศพนะครับ อมิเซียนะครับเขาจะมีอาวุธเป็นสลิงนะครับ ก็อารมณ์เหมือนหนังกระติกบ้านเราครับ แต่ของเขาจะเป็นแบบว่าของเราจะเป็นแบบดึงใช่ไหมดึงแล้วปล่อยใช่ไหมแต่ของเขาจะเป็นแบบเหวี่ยงครับ แล้วก็ปล่อย ซึ่งเอาไว้ยิงลูกหินอะไรเงี้ย พอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ตามเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีการปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมของอาวุธก็จากที่เป็นหินธรรมดาทีเนี้ยก็จะมีหินที่เป็นยิงออกไปแล้วเป็นไฟ หรือว่ายิงไปเพื่อดับไฟ หรือว่ายิงเพื่อปลดโซ่ประตู รวมถึงยังสามารถยิงเพื่อล่อหนูอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็อัปเกรดอุปกรณ์ได้ปกติทั่วไปครับ มีการ loot ของได้ตามฉาก มีโต๊ะเวิร์กช็อปนะครับ เอาไว้อัปเกรดของได้ โดยที่ gameplay ของเกมนี้ผมจะแบ่งเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือการต่อสู้กับคนแล้วก็สู้กับหนู ในการต่อสู้กับคนสำหรับเกมนี้เนี่ยมันจะเน้นการลอบเร้นครับ เน้นซุ่มนะฮะ เน้นดอยเอา ซึ่งมันก็ make sense นะผมว่า เพราะว่า เอ บี ซี ในเรื่องเนี่ยเขาก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเองฮะ จะไปบวกกับทหารอังกฤษลั่นๆนี่ก็ไม่ไม่น่าจะเหมาะ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ คือจะบวกก็ได้ฮะ เกมนี้ไม่มีหลอดเลือดนะครับ บางทีโดน one hit ก็ตายเลยนะครับ หรือบางทีก็สองฮิต อารมณ์มันจะคล้ายๆกับเกม Tomb Raider ครับ คือถ้าโดนตีปั๊บแล้วเราหนีทันหรือว่าซ่อนทันเนี่ย มันก็จะ regen ให้เราก็รอดนะฮะ แต่ว่าถ้าโดนโจมตีตีติดกันสัก สองสาม ทีอะไรเงี้ยก็น่าจะไม่รอดครับ ในการลอบเร้นนะครับ ก็สามารถเบี่ยงเบนความสนใจได้นะครับ จะปาหินปาโหล ทำเสียงดังทำอะไรเงี้ย ส่วนในการต่อสู้กับหนูนะครับกุญแจสำคัญในการต่อสู้กับหนูก็คือไฟครับ คือในเกมเนี่ยหนูมันจะกลัวไฟครับ ถ้าเรายืนใกล้ไฟพวกคบเพลิงอะไรเงี้ยเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาที่ถึงฉากที่เราเจอหนูเนี่ยครับ มันก็จะมี puzzle ให้เราแก้ด้วย โดยที่ puzzle หลักๆ มันจะเป็นการควบคุมไฟครับ ทั้งจุดไฟดับไฟเพื่อควบคุมตำแหน่งและทิศทางของหนูนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเดินไปใน map ได้สะดวกนะครับ และในเคสที่เราเจอทั้งคนทั้งหนูนะครับเราก็สามารถใช้เทคนิคทุกอย่างเนี่ยครับเพื่อผ่าน map ไปให้ได้ อย่างเช่น ดับไฟในมือของทหารนะครับให้พวกหนูมารุมกัดนะหรือว่ายิงลูกหินล่อให้หนูวิ่งไปในตำแหน่งที่ทหารยืนอะไรแบบนี้ครับก็เหมาะกับคนที่ชอบ puzzle แล้วก็ชอบการลอบเร้นนะครับเกมนี้เรื่องต่อมาคือกราฟิกครับคือภาคแรกผมไม่ติดใจอะไรนะครับแต่ว่าภาคสองเนี่ยผมไม่ชอบช่วงแรกครับผมรู้สึกว่าไฮไลท์เนี่ยมัน over ไปหน่อยครับเล่นแล้วมันค่อนข้างแสบตาเลยนะฮะแต่ว่าท้ายๆเกมก็จะดีขึ้นครับเพราะว่าเกมมันจะเริ่มมืดละมันก็จะไม่ค่อยแสบตานะครับ ภาพโดยรวมสวยดีนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบการขยับปากของโมเดลฮะ มันดูไม่สมจริง ส่วนเรื่อง texture นะครับ การ render ภาพนี่ผมโอเคเลย ถือว่าสวยเลยนะฮะ อาจจะไม่สวยที่สุด แต่ก็โอเคไม่แย่ อีกเรื่องที่ไม่ค่อยชอบนะครับก็คือเฟรมมันชอบ drop ในช่วงที่หนูออกมาเยอะๆนะครับบางที คือภาคแรกเนี่ยผมยังไม่เจอนะครับ แต่ผมจะมาเจอภาค สอง ช่วงกลางเกมท้ายเกมอะไรเงี้ยครับก็มี drop บ้าง ในส่วนเนื้อเรื่องของเกมนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเหมือนหนังยุคกลางเรื่องหนึ่งเลยครับคือนึกออกไหมยุคกลางมันก็จะเป็นพวกปราสาทอัศวินตระกูลต่างๆนะครับหรือว่าเรื่องพิธีกรรมนะครับก็สรุปเลยนะฮะสิ่งที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ก็คือการต่อสู้ครับเพราะทางเลือกค่อนข้างกว้างฮะมันคล้ายๆ Last of Us นะครับคือมันมีทางเลือกให้เราหลายทางในการที่เราจะผ่านแต่ละ area ไปนะครับแล้วก็การที่เอาเรื่องโรคระบาดเนี่ยมาเป็น key หลักในการดำเนินเรื่องเนี่ยผมว่าดีไซน์ออกมาได้ดีเลยนะในใจตอนแรกผมก็คิดอยู่นะครับว่าเอ๊ะชื่อเรื่องมันเกี่ยวกับโรคระบาดแล้วมันจะเกมมันจะเป็นยังไงวะ gameplay มันคืออะไรวะอะไรเงี้ยเรื่องโรคระบาดเนี่ยครับในประเทศฝรั่งเศสมันก็มีโรคระบาดจริงๆนะครับแต่ว่ามันจะเป็นอยู่ในคนละช่วงเวลา คือในเรื่องจริงในเหตุการณ์จริงรู้สึกจะเป็นปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ครับแต่ว่าในเกมนี้มันจะเป็นช่วงปี หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆใครที่กำลังมองหาเกมเล่นนะครับหรือว่าลังเลที่จะเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็ดูตามที่ผมรีวิวได้เลยนะครับเอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเอาออกจาก Plus ตอนไหนนะแต่ว่าตอนเนี้ยผมก็รีบเล่นจนมันจบเลยสองภาคเลยสนุกดีนะฮะเนื้อเรื่องก็สนุกนะครับน่าติดตามข้อเสียอย่างเดียวคือไม่มีซับไทยนะฮะเอาละครับวันนี้ก็อาจจะมีแค่นี้นะครับสำหรับเกมน่าเล่นแจกฟรีใน Plus นะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ